ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีมิถุนกันนะคะในปีพุทธศักราช 2566 ค่ะ ดาวตนุรักษ์คือดาวพระพุธซึ่งในช่วงปลายปีถึงต้นปีเนี่ยท่านมนอยู่ที่ราศีธนู ในตำแหน่งปรเกษตรแต่ท่านสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีซึ่งสถิตเป็นเกษตราธิบดีในเรือนกัมมะแล้วในวันที่ 19 เมษายนก็จะยกย้ายมา ที่ราศีเมษในตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นตั้งแต่ต้นปีเนี่ยท่านมาอยู่ในบ้านของผู้ยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นในปี 2566 เนี่ยก็เป็นการเริ่มต้นจังหวะที่ดีของชีวิตของชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนเปิดหูเปิดตาเปิดดวงชะตาแล้วโดยชัดเจนตั้งแต่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเดินหน้าในวันที่ 2 ธันวาคม 2565 ที่ดาวพระพุธเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนของดาวพระพฤหัสบดีเจ้าชะตาจะมีวาสนาดีตั้งแต่ต้นปีทั้งในเรื่องความรักคู่ครองการงานและโชคลาภ และสิ่งไม่ดีก็ค่อยๆหมดไปจากตัวเจ้าชะตาเพราะว่าดาวพระเสาร์เนี่ยที่เป็นเกษตราธิบดีในเรือนมรณะเล็งการเงินของเจ้าชะตาหรือสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเจ้าชะตาที่มีมากด้วยปัญหาเนี่ยก็ค่อยๆคลี่คลายได้ เพราะดาวพระเสาร์เนี่ยยกย้ายขึ้นสู่เรือนสุภะในบ้านเพื่อนรักราศีกุมไฟในเรือนลมย่อมโดดเด่นโลดแล่นแน่นอนเป็นปีแห่งการเปิดหูเปิดตาเปิดดวงชะตาของเจ้าชะตา อย่างงดงาม สุภกรรมลาภะและดาวพระมฤตยูก็มาทำลายเรือนวินาศให้กับตรปัดร้ายกลายเป็นดีมีวาสนาในโชคลาภบุตรบริวารในต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลหรือธุรกิจออนไลน์โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆทำให้เจ้าชะตาเกิดโชคลาภก้อนใหญ่มหาศาลมรณะสุภะจะได้เดินทางได้ทรัพย์สินจากความเป็นความตายเช่นได้มรดกเงินประกัน หรือมีโชคลาภใหญ่โตจากการสูญเสียและสุภะสถิตอยู่ในเรือนกัมมะในเรือนของดาวพระพฤหัสบดี ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ที่เรือนลาภะ ในวันที่ 19 เมษายน 2566 ที่ได้ตำแหน่งราชาโชคพระพฤหัสบดีเป็น 11 จะฟุ่งเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลายในปีพุทธศักราช 2566 เนี่ยจะเด่นชัดมากเลยในดาวชุดตรีเทพและดาวพระมฤตยู ซึ่งดาวพระมฤตยูเนี่ยในวันที่ 8 มีนาคม 2566 มาสถิตที่เรือนวินาศเนี่ยมาเบียนหลังลัคนากลับมาทำลายความไม่ดีของเรือนวินาศให้เจ้าชะตาร้ายจะกลายเป็นดี และยิ่งไปกว่านั้นดาวพระเสาร์เนี่ยเจ้าเรือนมรณะที่ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเนี่ยยกย้ายขึ้นสู่เรือนสุภะ ในบ้านของพระราหูหรือบ้านเก่าบ้านเกิดของตัวเอง ก็ยังได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีเหมือนกันในบ้านของพระราหู ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยในวันที่ 1 มีนาคมเนี่ยดาวพระราหูยังสถิตอยู่ที่ราศีเมษมารเมษและตุลในมังกรนี่ดีจริงเอ่ยรอดาวพระพฤหัสบดียกย้ายมาในวันที่ 19 เมษายน 2566 พระพฤหัสบดีกับพระราหูเนี่ยกุมกันในเรือนลาภะเจ้าชะตาจะมีโชคใหญ่โตอย่างมหาศาล อย่างคาดคิดไม่ถึงทีเดียว เพราะดาวพระราหูที่สถิตอยู่ในเรือนของราศีเมษ ในเรือนของดาวพระอังคารเนี่ยเป็นคู่ธาตุลม โดยมีดาวพระพฤหัสบดีมาเป็นราชาโชค ในตำแหน่งสิงหเกณฑ์ พระพฤหัสบดีเป็น 11 จะฟุ่งเฟืองคนลือเรื่องลาภเหลือหลาย จากจุดจอมฟ้ามาสู่ตำแหน่งสิงหเกณฑ์ในตำแหน่งราชาโชค เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจะมีวาสนาทรัพย์สินเงินทองสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์ บ้านรถการงานการเรียนการศึกษาที่ป่วยที่ไข้ก็มีโอกาสรักษาหาย มีวาสนาในการเดินทางไกล และประสบความสำเร็จ หรือมีธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆ ทำให้เจ้าชะตาประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างสูงส่งทีเดียว ในปี 2566 นี้ และยังมีโอกาสได้มรดก ได้เงินประกัน หรือมีโชคลาภจากความสูญเสีย เพราะดาวพระเสาร์เนี่ยในตำแหน่งเกษตราธิบดีในเรือนมรณะนี่ยกย้ายขึ้นไปที่เรือนสุภะในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีโอกาสในเรื่องของการประสบความสำเร็จ มีผู้หลักผู้ใหญ่คนเก่าคนแก่ให้ความช่วยเหลือหนุนนำเจ้าชะตา แม้ว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะเหน็ดเหนื่อย จะต้องอดทนต่อสู้กับปัญหาต่างๆ แต่ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ เรียกว่ามีผลประโยชน์ที่ตอบแทน อาจจะช้าหรือเนิ่นนานหน่อย แต่ก็มีโอกาสได้และประสบความสำเร็จ ซึ่งต้องอดทน และรอเพื่อนรักที่ยกย้ายจากเรือนลาภะมาสู่เรือนกัมมะในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 จากที่พระราหูเป็น 11 ชอบยาตรามีชัยยาอันสมบูรณ์ ก็เดินย้อนจากมาที่เรือนกัมมะจะกลับบ้านแล้ว มีความดีใจมากเพราะกลับบ้านเนี่ยจะรวยใหญ่รวยโต จะมีโชคลาภมหาศาล ถึงเวลาแล้วที่ชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยรอคอยมาเป็นเวลาอันยาวนาน กับชีวิตที่เดินแบบวิกลคติตลอดมา แต่จะมีคนที่คอยจ้องทำลาย เพราะพระราหูเป็นศิษย์ศัตรูปองจะคอยจองทำบีทา ก็ระวังถูกกลั่นแกล้งในเรื่องของการงาน แต่ในช่วงที่ดาวพระพฤหัสบดีสถิตอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยยากนักที่ใครจะมาแกล้งได้สำเร็จ ชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนเนี่ยมีการใช้จ่ายเงินที่ค่อนข้างจะไม่ค่อยเป็นระบบระเบียบ หรือการใช้จ่ายที่อาจจะฟุ้งเฟ้อ หรือควบคุมไม่ได้ก็แล้วแต่ ก็จะมีทางรั่วไหลไปเหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำทีเดียว ก็ต้องระมัดระวังในจุดนี้ไว้ แต่เดี๋ยวรวยก่อนในปี 2566 มีโชคลาภวาสนา อันเกี่ยวเนื่องกับทรัพย์สินมรดก ที่ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความมั่งคั่งมั่นคง แล้วก็ยึดไว้เลยนะ เพราะว่ากว่าจะเจอช่วงจังหวะนี้ รอคอยมานานแสนนาน 30 ปีของดาวพระเสาร์ที่มาสถิตในเรือนสุภะ 18 ปีของดาวพระราหู ที่สถิตกุมกับดาวพระพฤหัสบดีในรอบ 12 ปีในเรือนลาภะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดาเลย เพราะว่าดาวพระฤหัสบดีก็ราชาโชค สิงหเกณฑ์อำนาจบารมีมากมายนักหนา พระราหูก็มารเมษตุลในมังกรนี่ดีจริงเอ่ยสุภาลาภะจะหาที่ไหนมี และดาวพระเสาร์ก็สถิตอยู่ในเรือนของพระราหูซึ่งยังสถิตอยู่ที่เรือนลาภะเรียกว่าดาวชุตรีเทพเนี่ยสถิตอยู่ที่เรือนสุภะแล้วก็ราภะอย่างชัดเจนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงเดือนตุลาคม เป็นช่วงจังหวะที่มั่งคั่งร่ำรวยที่สุดของชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนบอกแล้วนะ ในรอบ 30 ปีของดาวพระเสาร์ในรอบ 18 ปีของดาวพระราหู ในรอบ 12 ปีของดาวพระพฤหัสบดี ที่จะมาเรียงร้อยกันอย่างงดงามเพื่อช่วยเจ้าชะตาราศีมิถุน และดาวพระมฤตยูก็ช่วยเปลี่ยนร้ายกลายเป็นดีให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นแก่เจ้าชะตาทั้งในเรื่องการเงินการทองและเรื่องของความรักคู่ครองอีกก็มีโอกาสที่จะเจอคู่รักที่แท้จริงกับเขาแล้ว หลังจากที่รอคอยมานานแสนนานหรือที่รักกันแล้วก็ถนอมรักเอาไว้ หรือคู่ครองทำให้เกิดความมั่งคั่งร่ำรวย หรือคู่ครองให้โชคให้ลาภใหญ่โตแก่เจ้าชะตาเลย เพราะฉะนั้นในปี 2566 จึงเป็นปีที่งดงามมาก ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนลัคนาราศีมิถุนทุกๆท่าน โชคดีกันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ